รถเข้าใหม่คันนี้ประหยัดไปเกือบครึ่งล้านกับ Honda Civic FK 1.5 Turbo RS รุ่น Top Option เต็ม สภาพเป็นอย่างไรน่าใช้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ เราอยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถสวยสปอร์ตไม่เหมือนใครต้อง Honda Civic FK คันนี้เท่านั้นนะ คันนี้นะครับเป็น Civic FK รุ่น Top Option เต็มเป็นรุ่น RS ปี 2021 ครับ คันนี้นะครับประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยถึงเกือบ 500,000 บาท และที่สำคัญนะครับเครื่องยนต์สมรรถนะดีขับสนุกแต่ประหยัดน้ำมัน ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเขาทำได้ถึง 16 กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมันเกรด E20 ด้วย รุ่นท็อปนะครับดีไซน์เนี่ยมีชุดแต่งในส่วนของ RS ทั้งคัน และที่สำคัญนะครับมีในส่วนของระบบความปลอดภัย Honda Sensing ให้ใช้งานด้วยแบรนด์ Honda นะครับเชื่อถือได้นะครับเวลา service ก็ service ที่ไหนก็ได้ไม่ยุ่งยากครับและที่สำคัญประวัติสวยด้วยคันนี้นะครับ book service ครบอุปกรณ์ครบเล่มทะเบียนสามารถตรวจสอบได้นะหากใครสนใจรถคันนี้นะครับไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับนี่คือ Honda Civic FK 1.5 Turbo RS ปี 2021 สภาพสวยใหม่นะไม่มีริ้วรอยฝากระโปรงด้านหน้าสภาพสวยๆกระจังด้านหน้าไม่มีรอยหินกระเทาะนะครับตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงามาพร้อมกับโลโก้ RS ตรงรุ่นนะครับนอกจากนั้นนะครับไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะครับมีในส่วนของ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกให้ใช้งาน ชุดแต่งรอบคัน RS ทำให้คันนี้นะครับดุดันดูสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพแบบนี้ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานครับสภาพห้องเครื่องนะครับสวยสะอาดพร้อมใช้งานเจ้าของเดิมนี่มีการรักษาสภาพรถที่ดีมากๆเลยคันนี้นะครับ service ศูนย์ทุกระยะนะครับแล้วก็สีแต้มอยู่ครบแบบนี้เลยนะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับสังเกตได้เลยอันนี้นะครับน็อตฝากระโปรงสวยๆสวยเดิมทุกจุดเลยนะครับมาต่อที่เบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คก็สีแต้มอยู่ครบนะฮะและตะเข็บด้านข้างนะครับไม่เคยมีการเอาไปทำสีนะคันนี้ไม่เคยมีการเปลี่ยนตะเข็บด้านข้างหรือว่าคานด้านหน้าเลยครับห้องเครื่องนะครับสภาพแบบนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมและเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนครับประวัติสวยๆด้านหน้านี่การันตีให้เลยนะครับไม่เคยมีการชนหนักด้านหน้าหรือว่าทำสีมาก่อนครับเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าขับสนุกนะครับเร่งได้ตามใจมาตามสั่งเลยนะครับนี่คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร 173 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับแล้วก็รองรับน้ำมัน E20 ด้วยคันนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันประหยัดได้ถึง 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับหากใครนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์สภาพของรถยนต์คันนี้รวมถึงประวัตินะครับผมถือว่าน่าใช้งานครับล้อแม็กนะครับเป็นลาย diamond cut สีโครเมียมรมดำปัดเงาดำนะครับแล้วก็เป็น 5 ก้านแบบนี้สภาพสวยไม่มีรอยหินกระเทาะนะฮะยางนะครับก็เป็นยางปีใหม่ดอกยางเต็มแก้มยางหนาซีรีส์ยางเป็น 215/50 R17 ยี่ห้อโยโกฮาม่านะคันนี้บอกได้เลยว่าขับนุ่มเกาะถนนแน่นอนซุ้มล้อไม่มีรอยแตกหักสภาพแบบนี้สามารถขับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆครับ Civic FK รุ่นนี้นะครับเป็นทรงแฮชแบ็กสปอร์ตนะครับเรียกได้ว่าน่าใช้งานมากซึ่ง Honda เขาเลิกผลิตไปแล้วเป็นรถ rare item ไปแล้วนะครับซื้อไปคุ้มค่าราคาไม่ตกแน่นอน สภาพด้านข้างนะครับก็ไม่มีริ้วรอยหลังคาไม่มีรอยลักยิ้มนะครับมีชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับเท่ๆเลยนะกระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวติดฟิล์มพร้อมใช้งานนะครับและคันนี้ครับมือจับประตูมีระบบ Keyless Go ด้วยหากใครนะครับที่ต้องการรถแบบเท่ๆนะครับเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง Honda Civic คันนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์ความคุ้มค่าครับด้านท้ายคันนี้นะครับเรียกได้ว่าดีไซน์สวยสปอร์ตเลยนะเพราะว่ามี Honda Spoiler Wing 2 ชั้นแบบนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับมีไฟท้ายที่เป็น C-Line LED ด้วย รวมถึงในส่วนของกันชนด้านท้ายนะครับมีชุดแต่ง RS แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังและมีกล้องมองหลังให้ใช้งานครับเปิดด้านท้ายขึ้นมาดูครับห้องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมสภาพสวยตรงนี้นะครับเบาะที่นั่งแถว 2 สามารถปรับแล้วก็พับเก็บสัมภาระได้นะแล้วก็อุปกรณ์ครบ Option เต็มนะครับใครสนใจรถคันนี้สามารถมาดูสภาพรถได้ที่ONE2AUTO ได้เลยครับ Honda Civic FK คันนี้นะครับเป็นปี 2021 เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 87,000 โลเท่านั้นถ้าเฉลี่ยต่อปีนะครับเจ้าของเดิมใช้ตกอยู่ประมาณ 15,000 โลไม่เกินนี้เลยนะเรียกได้ว่ามีการใช้งานที่น้อยมากๆและคันนี้นะครับมีการ service ศูนย์ทุกระยะนะครับอุปกรณ์ครบ book service มีสามารถตรวจสอบได้ที่ONE2AUTO ครับรุ่นนี้นะครับนี่คือ Honda Civic FK รุ่นท็อปรุ่น RS ปี 2021 นะเบาะภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงแล้วก็พวงมาลัยนี่ไม่มีรอยถลอกเลยสภาพสวยใหม่น่าใช้งานครับหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอ Advanced Touch Screen ขนาด 7 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Bluetooth แบบไร้สายด้วยนะครับแอร์ปรับอากาศนะครับเป็นระบบแอร์ปรับอากาศออโต้นะครับตรงนี้ก็มีในส่วนของ Dual Zone อุณหภูมิปรับแยกกันอิสระซ้ายขวาครับเกียร์อัตโนมัติก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายสวิตช์ง่ายครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่หุ้มด้วยหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงในรุ่นนี้นะสภาพสวยใหม่ครับมีเบรกมือไฟฟ้าให้ใช้งานด้วยห้องโดยสารตอนหลังนะครับก็มีขนาดเท่ากับ Honda Civic FC ปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าที่สำคัญครับก็คือสภาพครับสภาพสวยใหม่นะครับมีที่เท้าแขนตรงกลางสามารถดึงลงมาวางแขนได้แล้วก็วางแก้วกาแฟได้ด้วยหากใครนะครับต้องการขับรถคันนี้นะครับเดินทางไกลท่องเที่ยวคันนี้ก็ตอบโจทย์ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมผมพาชมทั้งภายนอกภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นี่คือ Honda Civic FK 1.5 RS Turbo รุ่น Top Option เต็มปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 87,000 โลเท่านั้นสภาพสวยๆแบบนี้อุปกรณ์ครบ service ศูนย์ทุกระยะนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเยอะมากๆเลยครับรถรุ่นนี้นะครับ Honda Civic FK นะครับตอนเปิดตัวเคยขายอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับแต่วันนี้ONE2AUTO นะครับประหยัดได้ถึงเกือบ 500,000 บาทหากใครสนใจคันนี้ขอเสนอขายเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นและใครต้องการจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 14,000 บาทเท่านั้นครับหากคุณผู้ชมนะครับสนใจรถคันนี้นะครับก็อย่ารอช้าครับติดต่อที่ONE2AUTO ด่วนที่เบอร์โทรนี้ได้เลย 0616745885 แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนที่สำคัญครับเรามีช่องทางอื่นๆให้ติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ www.onetwoauto.com พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยข้อมูลครบถ้วนสามารถดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถทุกคันของONE2AUTO เป็นรถบ้านแท้ 100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนและที่สำคัญเรามี warranty ให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนก็มั่นใจเป็นลูกค้าONE2AUTO ได้เพราะONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับสวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค